สวัสดีครับ มาพบกับกระผมอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้เป็นประจำนะครับ ในคลิปนี้ก็เช่นเคยและเช่นเดิมนะครับ ผมก็จะได้มีสาระความรู้ เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ที่มีราคาแพง สูงถึงเหรียญละ ห้าหมื่น บาท กันเลยทีเดียวนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้เป็นเหรียญกษาปณ์ในสมัยรัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญชนิดราคา สิบ บาทแบบสองสีนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ในคลิปนี้นะครับ แต่ก็อยากจะขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนั้นชมคลิปให้ละเอียดจนจบคลิปด้วยนะครับ จะได้รู้ ข้อมูลอย่างถูกต้อง ความรู้อย่างถูกต้องนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ทุกเหรียญที่จะมีราคานะครับ ในเหรียญสิบ บาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ มีแบบที่ไม่มีราคาแล้วก็แบบที่มีราคาแพงสูงถึงเหรียญละ ห้าหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรก็คอยชมคลิปนะครับ เหรียญที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณตอนนี้ทางหน้าจอนะครับ ภาพแรกนะครับ ทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนั้น ก็คือเหรียญชนิดราคา สิบ บาทในสมัยรัชกาลที่เก้าแบบสองสี ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ก็จะมีลักษณะสองสีนะครับ แต่แบบแรกนี้เป็นแบบที่ยังไม่มีราคานะครับ แบบนี้ยังไม่มีราคานะครับ แบบที่ยังไม่มีราคานั้นเป็นแบบที่เรายังสามารถได้พบเจออยู่ ณ ปัจจุบันนี้ตามสตังค์ทอนหรือว่าหลายคนหลายท่านอาจจะมีอยู่ภายในบ้านนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นโลหะสองสีแบบนี้นะครับ ถ้าแบบปกติหาง่ายอยู่นะครับ วงขอบเหรียญด้านนอกทำมาจากเนื้อโลหะคิวโปรนิกเกิลนะครับ แล้วก็ด้านในนั้นทำมาจากโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ เห็นไหมครับ วงขอบเหรียญด้านนอกที่เป็นสีเงินนั้น ที่มองดูแล้วเป็นสีเงินนะครับ วงขอบเหรียญด้านนอกทำมาจากโลหะคิวโปรนิกเกิลนะครับ ส่วนด้านในของเหรียญที่เป็นสีทองเหลืองนั้นทำมาจากเนื้อโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ ถ้าแบบนี้ยังหาง่ายยังไม่มีราคานะครับ ส่วนแบบที่มีราคาสูงถึงเหรียญละ ห้าหมื่น บาทนั้น เป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ชมนะครับ เห็นไหมครับ ก็ชมตามภาพเลยนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นโลหะสองสีเช่นกันนะครับ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด เช่นกันนะครับ แต่ว่าจะมีความพิเศษนะครับ วงขอบเหรียญด้านนอก เป็นเนื้อเงินเลยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ด้านในของเหรียญนะครับทำมาจากเนื้อทองคำนะครับ เหรียญแบบนี้ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมาที่ผ่านมานั้นมีจริงนะครับ แล้วก็ราคาสูงถึงเหรียญละ ห้าหมื่น บาทเลยนะครับ ณ ปัจจุบันนี้อาจจะแพงกว่านั้นก็ได้นะครับ ถ้าสภาพงดงามนะครับ